พร้อมยังหรือเรา
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเหรอ
ได้
ครับขณะนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองครึ่งนะ มีหมอกด้วยที่ห้วยตะโบ บ่ายสองครึ่งอยู่ตรงนู้นนะ หมอกอยู่ตรงนู้นนะกำลังมาจางๆบอกเลยว่า
จบของจบข่าว
ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ
แต่ผมก็ยังเล่นได้
แล้วฝนก็ตก <laughs> เป็นไงน้องแมบ อร่อยไหม ข้าวกับไก่
อืม
ฝนตกพอดีเลยครับ แม่ ก็จะบอกนะว่าที่นี่เขาไม่มีปลั๊กไฟให้นะ ก็ต้องเอาแบตเตอรี่อะไรกันมาเองนะ ถ้ามีลมก็โอเคแต่ตอนนี้ฝนตกก็เย็นหน่อย แต่แบบชุ่มๆนะเย็นแบบชุ่มๆแหละ <laughs> ถึงแล้วห้วยตะโบ ว้าเป็นไงฝนตก
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดี